มาติดตามข่าวจากศูนย์ประชาสัมพันธ์สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กองบัญชาการกองทัพไทย โดยนาวาเอกปฐมทัศน์ปรีชาฤทธิรงค์ หัวหน้าสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าสองหนึ่ง สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา เป็นประธานในพิธีมอบทุนการศึกษา บุตรข้าราชการกองบัญชาการกองทัพไทย พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวนแปดทุน
ครับขออนุญาตถ่ายภาพครับหนึ
พร้อมทั้ง่ให้โอวาทแก่นักเรียนผู้รับมอบทุน
งครับ ครับขออนุญาต
และผู้เข้าร่วมพิธี เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจต่อกำลังพล ณ อาคารกองบังคับการ สถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าสองหนึ่ง สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ตำบลนาแซง อำเภอหล่มเก่า จังหวัดเพชรบูรณ์ ผมจ่าสิบเอกพัฒนพงษ์บัวงาม ศูนย์ประชาสัมพันธ์สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนารายงานครับ
กองทัพไทย หัวใจเพื่อปวงประชา